พลังใจพ้นทุกข์ ธรรมะนำทางสู่ชีวิตที่ไม่หวั่นไหว
ในชีวิตเราอาจพบกับความทุกข์ระทมที่ทำให้จิตใจห่อเหี่ยว แต่พุทธวจนะสอนว่ามีทางออกเสมอสำหรับผู้ที่ปรารถนาจะพ้นทุกข์
ความเข้มแข็งเริ่มต้นที่สัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นชอบ การเข้าใจอริยสัจสี่คือการเห็นโลกและชีวิตตามความเป็นจริง
จิตใจที่เข้มแข็งต้องประกอบด้วย วิริยะ ความเพียรที่ไม่ย่อท้อ มันพยายามละอกุศล และสร้างกุศลให้งอกงาม สติ ความระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ คือเครื่องป้องกันไม่ให้จิตถูกครอบงำด้วยอารมณ์ลบ เป็นพลังที่ทำให้เราไม่หลงทาง
การพิจารณาไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทำให้เราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเข้าใจ สิ่งใดเกิด สิ่งนั้นย่อมดับ จิตก็เป็นอิสระ
มรรคมีองค์8คือหนทางปฏิบัติอันประเสริฐที่จะนำพาจิตใจให้พ้นจากทุกข์ได้จริง เดินตามทางนี้อย่างสม่ำเสมอ
เมื่อเราเจริญธรรม จิตใจย่อมสงบนิ่งและมั่นคง ไม่ว่าจะเผชิญสถานการณ์ใด ก็พร้อมรับมือด้วยปัญญาและความเมตตา
เป้าหมายสูงสุด คือ นิพพาน การดับทุกข์โดยสิ้นเชิง การมีชีวิตอยู่ด้วยความเพียรเพื่อเป้าหมายนี้ คือพลังใจอันยิ่งใหญ่ที่สุด ธรรมะของพระพุทธเจ้ามอบความเข้มแข็งให้เราดำรงอยู่ด้วยความหวังและความเพียร เพื่อการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม